แต่ว่าหนูไม่ให้พี่ลำเพลินเป็นหรอก
ไม่เป็นไร
ไม่ให้เป็นโควิด
อ๋อโอเคโอเคแล้วเบลกลับวันไหน
หนูถ้าไม่มีงานหนูก็จะน่าจะอยู่ถึงวันที่3เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ต้องกลับ
เอาคันว่ามีงานไม่กับว่ามีอย่างเหตุเด
ฮะ
ถ้าไม่มีงานก็ไม่มีอะไรทำไงหนูก็อยากอยู่
เฮ้ย อยู่บ้านกลับมาอยู่บ้านก็ได้ ไม่ต้องอยู่นานขนาดนั้น
โอ้ยเป็นอย่างก็ต้องหายแต่อยู่บ้าน
อยู่บ้านดีที่สุดแล้ว
เขาบอกว่า
สวัสดีจ้าทุกคนเห็นเบลกับลำเพลินเต้นนำกันแล้วก็น่าฮักสุดๆเนาะเบลก็สวยลำเพลินกันหล่อ เต้นซึ่งนำกันโอ้ยเบิ่งไปก็ยิ้มไปพี่น้องคนนั้นมีการส่งรูปหัวใจให้กันได้เดี๋ยวนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเหมาะสมกันอีหลีเด้คู่นี่นะ คู่สร้างคู่สมก็ว่าได้คู่บุญมานำกันแต่โดนแต่ดีเนาะ ไอ้เบลกับลำเพลินนี่เพิ่นก็รู้จักกันมานานอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยสนับสนุนเพิ่นต่อไปเนาะค่ะเนาะฮักเด้อค่ะเด้อ